ไปติดตามอีกหนึ่งความช่วยเหลือสนับสนุนน้ำมันเพื่อที่จะส่งผู้ป่วยสีเขียวกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาบ้านเกิดของตัวเองนะครับ เป็นการสนับสนุนจากกลุ่ม พี ที จี ครับ
ค่ะโดยเรื่องนี้นะคะทางคุณสุวัชชัยพิทักษ์วงศาพรกรรมการผู้จัดการบริษัท แอตลาส เอ็นเนอร์จี จำกัดในกลุ่มบริษัท พี ที จี Energy จำกัดมหาชนค่ะได้มอบคูปองเติมน้ำมัน พี ที เพื่อใช้ในการเติมน้ำมันในสถานีบริการน้ำมัน พี ที ทั่วประเทศส่งมอบให้กับคุณสหชาติลิ้มเจริญภักดีประธานมูลนิธิเพชรเกษมค่ะร่วมกับเพจอีจันเพื่อสนับสนุนโครงการ Back Home พาผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีเตียงรักษากลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านเกิดหรือภูมิลำเนาเดิมค่ะ
ครับ เอ็ม ดี คุณสุวัชชัย เอ็ม ดี ของ Atlas Energy บอกนะครับว่าการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อทะลุหลักหมื่นติดต่อกัน เจ็ด วันแล้วนะครับมีผู้เสียชีวิตสูงถึงหลักร้อยคนต่อวันโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลไม่สามารถรองรับการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้อีกจนถึงเข้าขั้นวิกฤตในเตียงรักษาผู้ป่วยมีไม่เพียงพอนะครับทางกลุ่ม พี ที จี จึงขอร่วมสนับสนุนโครงการ Back Home พาผู้ป่วยโควิดกลับไปรักษาตัวที่บ้านครับ
การที่จะสนับสนุนในเรื่องของน้ำมันรถต่างๆที่จะช่วยให้กับมูลนิธิและทางเพจเนี่ยนะครับได้นำพาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับไปรักษาตัวรักษาพยาบาลในจังหวัดต่างๆในบ้านเกิดของตัวเองเนี่ยเป็นตัวที่จะทำให้การแพร่ระบาดลดลงแล้วก็ผู้ป่วยลดลงได้เป็นอย่างดีครับเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะสนับสนุนโครงการนี้ให้สามารถดำเนินไปได้ด้วยดีและก็อย่างรวดเร็วครับ
ขณะเดียวกันนะคะทางประธานมูลนิธิเพชรเกษมค่ะคุณสหชาติลิ้มเจริญภักดีนะคะก็กล่าวว่าโครงการ Back Home พาผู้ป่วยโควิดกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านเกิดนี้เกิดขึ้นเพื่อต้องการแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ตอนนี้ทำงานอย่างหนักนะคะในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะก็ได้กล่าวขอบคุณทาง พี ที จี ที่ได้มอบคูปองเติมน้ำมันเพื่อใช้เติมน้ำมันรถยนต์ในการใช้ส่งผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กลับภูมิลำเนาค่ะ
ก็ขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้ทางพีทีได้นำน้ำมัน คูปองน้ำมันมามอบให้กับทางมูลนิธิเพชรเกษมนะครับแล้วก็เราจะช่วยเหลือประชาชนต่อไปจนเราทำกันไม่ไหวจริงๆนะครับก็ขอให้ ผู้บริหารของพีทีและก็ ทุกภาคส่วนนะครับที่มีจิตศรัทธาร่วมกันช่วยเหลือโครงการตรงนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับประชาชนนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ปราศจากโรคภัยที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นี่ครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการสนับสนุนมูลนิธิเพชรเกษมหรือผู้ป่วยท่านใดที่ต้องการขอรับความช่วยเหลือสามารถติดต่อผ่านหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง หก แปด แปด ศูนย์ สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง หก แปด แปด ขึ้นที่หน้าจอแล้วนะครับสำหรับมูลนิธิเพชรเกษมที่รับตัวผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลส่งต่อไปยังภูมิลำเนาเป็นผู้ป่วยสีเขียวนะครับต้องย้ำเป็นผู้ป่วยสีเขียว
อืม ใช่ค่ะ อืมค่ะกลุ่มที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อยนั่นเองนะคะ